เวทมนต์มันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ เวทมนต์นำพาไปสู่การผจญภัยที่สุดหยั่งรู้ และเวทมนต์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ
กระบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์ โอ้ยโหนี่อะไรกันน่ะ
เมื่อได้แสดงความกล้าออกมา เวทมนต์จะตอบรับตัวลูกเอง
ดีละ เอาแล้วนะ เทพแห่งสวงสวรรค์จงมอบพลังเวทมนต์ให้แก่ข้า เวทมนต์แปลงร่างมาสมาจิ มาจิโร่
ใคร
โอ้โห แปลงร่างได้ด้วย
เอลิเมนต์แห่งไฟที่ลุกไหม้ จอมเวทสีแดง มาจิเรน
ไม่นึกเลยพวกแซงการ์ดจะโผล่มา
แกเป็นใคร
จอมเวทที่ลืมการ ใช้เวทมนต์ยังไงเล่า
ฮะ คนชุดดำ
คนที่ใส่ชุดดำนั่นแหละ จะช่วยบอกอะไรดีๆให้เองละมั้ง
นี่หรือว่านายจะเป็นคนที่รู้ที่อยู่ของมหาสมบัติแห่งจักรวาลใช่หรือเปล่าล่ะ
ฉันรู้นะสิ
พูดจริงเหรอ
จริงแท้แน่นอน แต่ว่าพวกนายในตอนนี้ ไม่มีวันหาสมบัติที่ว่านั่นเจอแล้ว
ว่าไงนะ
เพราะว่าพวกนายน่ะยังใช้พลังของซูเปอร์เซนไตได้ไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำนะสิ
หมายความว่ายังไง
ถ้าอยากรู้นักก็ตามมาจับให้ได้สักก่อนแต่อย่าลืม ห้ามแปลงร่างความกล้า นั่นแหละคือพลังที่มาจิเรนเจอร์เอาไว้ต่อสู้ละ ถ้าเป็นนายในตอนนี้แล้วก็ น่าจะดึงเอาพลังอันยิ่งใหญ่ของมาจิเรนเจอร์ออกมาได้แน่
ความกล้า คือพลังเหรอ
นี่ พวกแกน่ะลืมฉันแล้วหรือไงอ่ะ
ฉันจะบอกให้ตามสัญญาแล้วกัน ถ้าดึงเอาพลังอันยิ่งใหญ่ของนักรบ34ขบวนการออกมาได้แล้วก็ จะต้องได้มหาสมบัติแห่งจักรวาลมาในมืออย่างแน่นอนเลยล่ะ
ฮะ
ผิดคาดเลยฮะที่ซันกาจะมาเยือนที่นี่
นายเป็นใครเนี่ย
จอมเวทที่หลงลืม เวทมนต์ไปยังไงล่ะ
ฮะ
ชุดดำ
ชายในชุดดำทำมือจะบอกบางสิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายกับพวกเจ้า
หรือว่าคุณคือคนที่รู้ว่าสมบัติที่มีค่าที่สุดในจักรวาลนี่อยู่ไหน
ใช่ ก็รู้นะสิ
จริงเหรอเนี่ย
ก็จริงสิ แต่ว่าพวกนายในตอนนี้เนี่ย ไม่มีวันเจอสมบัติหรอก
ว่าไงนะ
เพราะว่าพวกนายในตอนนี้ยังใช้พลังของซูเปอร์เซนไตได้ไม่ถึงครึ่งเลย
หมายความว่าไง
ถ้าอยากรู้ก็ตามจับฉันให้ได้สิเพียงแต่ห้ามแปลงร่างก็แล้วกันความกล้า นั่นคือพลังที่แท้จริงของเหล่าจอมเวทมาจิเรนเจอร์ยังไงล่ะ ถ้าเป็นนายในตอนนี้ คงจะดึงเอาพลังอันยิ่งใหญ่ของมาจิเรนเจอร์ออกมาได้แน่
ความกล้า คือพลังเหรอ
เฮ้ยนี่พวกนายลืมฉันไปแล้วเหรอฮะ
ตามสัญญาฉันจะบอกพวกนายเอง เมื่อไรพวกนายได้ครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์เซนไตทั้ง34ขบวนการแล้วก็ พวกนายก็จะได้สุดยอดสมบัติแห่งจักรวาลมาครอง